เคมา
อันเนี้ยบาร์วางรอบรอบนี่เลยรอบตัว
โซ
firework เลย
โซเดอร์นะ
เออ ไม่ต้องอัพอะไรนะวางแบบสแปมวางไปก่อน เอาตรงนี้เอารอบนี้ดิ
เอาไม่รู้
ไม่เป็นไรแต่ได้เหมือนกันถ้าไงก็นั่นแหละต้นกีก็สแปมวางเดียว วางสแปมวางสัก8ตัว วาง8ตัววางให้ในระยะของไอ้ตัวนี้ก็ได้ไอ้ firework แต่ถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรเดี๋ยวอัพเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่อย่าวางเหลื่อมเอ้เหลื่อมแถวนี้นะเลยอย่าเลยตรงนี้ พยายามวางแถวเนี้ย กูจะนี้เอาไว้วางตีเจตรงนี้ จะดีกว่า ตีเจจะไม่ค่อยโดน stun บ่อย คือยิ่งเอาแฮกเกอร์มาเยอะยิ่งเล่นง่ายอ่ะอืม เดี๋ยวตอนนี้กูเดี๋ยวตอนนี้เว้นไว้นะเดี๋ยววางนี่ไว้ตัวแฮกเกอร์
อืม
แต่ไม่รู้นะว่าปกติแล้วถ้าเล่นสองคนอ่ะมันจะหารหรือหนึ่งหรือสอง ปกติว่าวางที่สอง คือมันไม่ cap มันน่าจะไม่ cap เหมือน Tower เอ้ย TDX แหละ มันควรจะวางสองตัวเหมือนเดิมอ่ะ เออเดี๋ยววางสไปแถวนี้ละสไปแถวนี้ไปเลย
2 4 6เนี่ยอีก 2ตัวก็8ตัว
เดี๋ยวก็ อืม แล้วก็อัพไปก่อนนะไม่ต้องรออัพลงหน้าไปก่อนเลย เล่นสแปมเดี๋ยว spam Soldier ต้นเกม Soldier แบกได้แบบยอมรับเลยว่าแบกได้จริง โอเคเว้นไว้ สองสี่หก
วงไม่ถึงแต่ไม่เป็นไร
ครับ รอ เดี๋ยวกูวางดีเจต่อ เดี๋ยวไงเดี๋ยวบูก็ต้องเรียกเลือกแล้วขอให้มันออกมากัน
เอาไปเวล2เหรอ
อืม เบอร์สอง
โอเค
อัพสองทีละตัว
ข้างต้องขายมันเนี่ยโซเดอร์เนี่ย
หืม
เพราะว่าก็ไม่ได้อัพจะย้ายก่อนแล้ว
โอ้ยบาเก็บบาปิดวางวางมาเลย
ว่า
ขายออกนะขายตัวนี้ออกนะ ตัวนี้แหละเออ บ้าว่าคอมพิวเตอร์ตรงนี้ก็ได้วางทิ้งไว้เนี่ยบ้าก็เอามาละ
ก็เอานะ
บาฟาเลตบาฟาเลตทิ้งไว้เลย เอามามันจะได้ระเบิดไวขึ้น
เอาแค่สองเดียวใช่ไหมจะได้ปล่อย
เอาสามเลย เอาถึงสาม คือตอนเนี้ยบ้าพายเอาทุกตัวค่อยๆทีละขั้นแบบหนึ่งหนึ่งชุดอะเอาเป็นหนึ่งเอาเป็นสองก่อนพอครบหนึ่งชุดปั๊บค่อยๆทยอยเอาเป็นสามพอครบสามปั๊บเอาเป็นสี่ต่อ แล้วค่อยมาวางนี้วาง Excel ปิดท้าย แล้วกูก็พยายามนี่อยู่ ไอ้อัพตัว ไฟเบอร์ให้มัน เล่นตาม ตะบูนมา มีไม่นอนอีกเหรอ โอเค อืมไม่เล่นเนี่ยนายสอง แฮกเกอร์มันโดนเนี้ยโดนแก้แล้วเรื่องบั๊ก UI อะ เล่นง่ายขึ้นเยอะ ตัวมันอะ ตัวมันโกงอะไรเงี้ยมีทุกอย่างอะ slow ได้นะมีก็ดีก๊อปปี้ตัวอีก โกงทุกอย่าง คือดีเจแทบมันต้องมานั่ง slow เองแล้ว โอเคแม็ก สบาย โอเคโอเค
Commander Max แล้ว
อืม เจบาสวางแฮกเกอร์ตัวนี้หนึ่งตัวตรงเนี้ย
แป๊บนึง
บอกไปก่อนบอกให้วางไว้ แต่แบบยังไม่ใช่ยังไม่ต้องให้เอาอะไรก็ได้อัพตัวจำเป็นก่อน แต่ถ้าตั้งเลยก็เอาเลย ในบริหารเงี้ยนี่กูคุมอะไรไม่ได้แล้ว สวยมีอะไรอีกสิวะ เดี๋ยวปรับเป็น damage นะ เอาสายบน อาจจะแพงนะ
อืม
หลังบาร์อัพแฮกเกอร์เสร็จมาอัพตัว Soldier ให้ max ทุกตัวเลยแล้วก็ปิดท้ายด้วยดีปิดท้ายด้วย Excel
อย่าเพิ่งเปลี่ยนอย่าเพิ่งเปลี่ยนม่วงนะ จะอัพได้ละจะอัพได้ละ
ยัง ไหวมันไหวอยู่ไหวอยู่ ทำไมเราเหลือแล้วตอนเนี้ย ถ้าเคลียร์ไปเมื่อกี้ไหวถ้าไว้ไม่เคลียร์ไหวเราก็สบายแล้ว คนนี้มันสตาร์ทไม่หมดหรอก
ได้ละ
โอเค ไล่อัพ Soldier ต่อเลย
กูดาวอยู่อะดิ รอแป๊บ
ไม่เป็นไร ไอตัวแฮกเกอร์อะไอ skill นะรอหลัง XL Max แล้วค่อย น่าใช้จังหวะบอสดีกว่า มันแพงมากเลยอะตอนนั้นตังค์เราต้องเหลือจริงๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด tower โอเค แฮกเกอร์ยาวเลย
กี่ตัว
ไม่ถึงละ
ตอนนี้ เต็มแล้วโซเดอร์แม็กแล้วเนี่ย จะให้เซลล์เลยไง
อ่า Excel เลยเอาตรงนี้เลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
เนี่ย ตรงนี้ก็ได้แหละที่บาร์เวนไบบาร์ก็วางเลย เอ๊ะเดี๋ยวกูวางรอบไปนึงลืมไปต้องวางรอบวางรอบไม่ให้มัน stun ตัวเซตเรามากเกินไป โอเคประมาณนี้ โอเค max ตัวหนึ่งสบาย
แบงค์อัพบนหรือล่าง
ไม่ถึงอะไร
โปรแกรมไอ้แฮกเกอร์
บนบนเดียวเลย
นึกว่าจะอัพล่างด้วย
ล่างไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เรามันต้องการเงินนี้เลยเกมมันก็ล้นอยู่แล้วอะ เอาบนดีกว่าบนมันก๊อปปี้โหดกว่า ตอนนี้เอามอนที่มันเสกมาชนเอา damage ด้วย โอเคหลังนี้ไม่มีละชิวๆเลย บ้าวางตรงนี้ไปนะเดี๋ยวกูวางตรงนี้ไอตัว Excel
เอาเลย ค่อยๆอัพทีละตัวทีละตัว
คือแค่แฮกเกอร์สองตัว max นี่คือโกงเล่ตอนเนี้ยเราก็สบายแล้วตัววิ่งเข้าบ้านยากก็ตายเร็วขนาดไหนก็โดน มึงไงก็ห้ามกูเล่นไม่ได้หรอกถ้ามึงแกล้งเมื่อไหร่อ่ะ โอ้มันโกงไอ้เหี้ย slow ได้ลด def ได้ มึงเอามาเหอะตัวอะไรเสกๆมา
ไทเกอร์สองตัวเลยแล้ว
อืม
รับบนดีกว่า รับบนแม่งหมดเลย อีกอัพล่างก็ทีนะ
จะเอามาก็ได้แล้วแต่ไม่ห้ามอะไร
ล่างลิ้นโอเคอยู่ เล่นมันเยอะกว่าไงเดี๋ยวไว้ก่อน โอกาสได้ซัมมอนเนี่ย
เอ้ย มึงก็ตีแน่ไอ้เหี้ยกูสั่งกูวางรอไว้มันยังตีข้างในอีก เอา damage แล้ว เน้น damage กัน โอ้โห อยู่ไปเถอะ
ซัมมอนไม่ติด
มันไม่ติดอยู่แล้วบอสมันไม่ติด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ในเกมค้างเองเฮียปะเมื่อกี้เห็นกูปะ
เหมือนกัน
เกมมันค้างเองไอ้เฮียโดนกูปิงค้างแล้วเมื่อกี้ อีเวนนี่ ใจเสียเลยอีเวน
สองสี่ห้า
โอ้ อ่า พอดี at the start ไม่เอาห้าเลน นี่มา ถ้าบ้าตังเหลือบ้างไอเราก๊อปปี้ Excel แล้วก็วางเพิ่มเลยวางแถวเนี้ย ที่ว่าเว้นไว้อะวางให้หมดไปเลย
กะว่าจะวางให้หมดก่อน
แล้วว่าตังมันจะอะไรมันจะไม่มันนนหารสองก็จะอาจไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ แต่คราวนี้มันก็เหลืออีก ง่ายเลยวะ <laughs> ง่ายกว่าเยอะไอ้เหี้ย แล้วมันก็บอกมันเถอะ โอ้ยเชี่ย โอ้ยกูเห็นครั้งแรกนะไอ้เหี้ยที่มันไปโยนใส่ตัวที่ล่อไว้จริงๆนะ ผ่านละง่ายจัด แฮกเกอร์โกงครับ
เรียบร้อยชนะ
ลาก่อย
ชนะแล้ว
take
Take over
take เดียวพอ
take เดียว
บอกแล้ว ง่ายตายไม่ได้ยากอะไรเลย
ดูคาซิน
ขอแค่แฮกเกอร์ไม่บักแดกอะ เอ็นซีน
พวกนายดูใจดีจังนะโอ้โอ้จุดเถอะจุดเถอะ ตามมาได้ มากันได้เลย
คุณมึงยังรอดอยู่อีกเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวดิสิพี่
นี่นายยังมีที่ยังซ่อนอยู่อีกเหรอเนี่ย
มันจะมีอะไรวันนี้ที่แยกกันที่อีกก็บอกวะ
เหรอ อืม
อ้าว เลตี้
<laughs>
เลตี้
เรียบร้อย
ครับ และเป็นอีกครั้งที่เราปลอดภัย ต้องขอ ขอบคุณเจ้าแฮกเกอร์ที่ผมนั้นเชื่อมั่นว่ามันเก่งจริง
<laughs> จบ
มันโกงจริงไอ้ตัวมันโกงจัดเลย
หมดแล้วจะ
นี่
ได้ชิเมน
เนี่ย1,200อะ